สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คุณ Kru ChinJang นะครับ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง ความสัมพันธ์การบวกการลบ ความสัมพันธ์การบวกการลบคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปทบทวนความรู้ของพวกเรากันก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย
สิบหก ลบด้วยเจ็ดเท่ากับเก้า เก้า บวกเจ็ดเท่ากับสิบหก เอ การบวกกับการลบมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะ การบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกินยี่สิบ ตอน ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือตัวบวกและตัวลบค่ะ วันนี้พวกเราจะนำน้องๆมารู้จักกับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันค่ะ
น้องๆลองช่วยหาคำตอบของโจทย์การบวกและการลบเหล่านี้หน่อยสิครับ ห้าบวกแปดเท่ากับอะไรนะ สิบสามลบด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอ แล้วถ้าสิบสามลบด้วยแปดล่ะครับ เท่ากับเท่าไหร่ น้องๆสังเกตเห็นไหมครับว่าทั้งผลบวก ผลลบ ตัวตั้ง ตัวบวก และตัวลบ ล้วนแต่เป็นตัวเลขในชุดเดียวกันคือ สิบสาม แปด และ ห้า ครับ
ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ การบวกมีความสัมพันธ์กับการลบ ดังนี้ค่ะ เมื่อเรานำผลลบของสองจำนวนใดๆ มาบวกด้วยตัวลบ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ
หรือเราอาจพูดว่าการลบมีความสัมพันธ์กับการบวก เช่น ตัวตั้ง บวก ตัวบวก เท่ากับผลบวก ถ้านำตัวตั้งหรือตัวบวกตัวใดตัวหนึ่งไปลบจากผลบวก จะมีค่าเท่ากับตัวที่เหลือ ซึ่งก็คือผลบวกลบด้วยตัวตั้ง เท่ากับตัวบวก หรือผลบวกลบด้วยตัวบวก เท่ากับตัวตั้ง
มาดูนี่กันนะคะ ตะกร้าใบนี้มีส้มอยู่สิบเอ็ดผล เอาออกไปหกผล เหลือส้มอยู่ห้าผล น้องๆคิดว่าเราจะเขียนสัญลักษณ์แสดงข้อความเหล่านี้ได้อย่างไรคะ สิบเอ็ดลบด้วยหกเท่ากับห้า นี่คือสัญลักษณ์แสดงข้อความนี้ค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าตัวลบพูดว่าส้มถูกนำออกไปหกผล เหลือส้มอยู่ห้าผล เดิมมีส้มทั้งหมดสิบเอ็ดผล เราจะเขียนสัญลักษณ์แสดงข้อความนี้ได้อย่างไรกันนะ หก บวกห้า เท่ากับสิบเอ็ด คือประโยคสัญลักษณ์สำหรับข้อความนี้ค่ะ น้องๆเห็นไหมคะว่า สิบเอ็ด ลบด้วยหก เท่ากับห้า และหก บวกห้า เท่ากับสิบเอ็ด ทั้งสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กัน
มาดูกันนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร สิบเอ็ด ลบด้วย หก เท่ากับ ห้า เมื่อเรานำ ห้า ซึ่งเป็นผลลัพธ์มาบวกกับ หก ซึ่งเป็นตัวลบ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวตั้ง หรือในกรณี หก บวก ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด เมื่อเรานำผลบวก คือ สิบเอ็ด มาลบออกด้วย หก ซึ่งเป็นตัวตั้ง จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้า ซึ่งเป็นตัวบวก หรือ เมื่อนำเอา สิบเอ็ด มาลบด้วย ห้า ซึ่งเป็นตัวบวก ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หก ซึ่งเป็นตัวตั้งเหมือนกันครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าทั้งสองประโยคนี้เป็นไปตามความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเลยครับ ผลลบบวกด้วยตัวลบเท่ากับตัวตั้ง หรือผลบวกลบด้วยตัวบวก หรือตัวตั้ง ได้คำตอบเท่ากับจำนวนอีกจำนวนหนึ่งครับ
ความสัมพันธ์การบวกการลบและการตรวจคำตอบนะครับ คุณครูขอเริ่มจากโจทย์ปัญหานะ ร้านค้าแห่งหนึ่งซื้อไข่ไก่ สามพันสองร้อยสิบสี่ ฟอง ซื้อไข่เป็ด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ฟอง รวมเป็นไข่เท่าไร จากโจทย์ถ้าเราอ่านรูปประโยคเราจะเห็นได้ว่าเป็นการรวมกันนั่นเอง ก็จะได้เป็น สามพันสองร้อยสิบสี่ บวก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม อ่า ตั้งบวกเลยครับ สามพันสองร้อยสิบสี่ บวก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ได้เท่าไหร่อ่า คำตอบที่ได้คือ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า คุณครูให้ สามพันสองร้อยสิบสี่ เนี่ยเรียกว่าตัวตั้ง ต่อไปนะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คุณครูเรียกมันว่าตัวบวก และสุดท้ายครับ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คุณครูเรียกว่าผลลัพธ์หรือผลบวก สรุปรวมเป็นไข่ไก่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ฟองนะครับ อ่า ต่อไปเรามาตรวจคำตอบกันดีกว่า มันเป็นการบวกนะ เพราะฉะนั้นการตรวจคำตอบก็เลยจะเป็นการลบตัวอย่างเช่น เอาผลบวกครับ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวเนี้ยมาลบกับตัวบวกก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม อันนี้คือตัวบวกครับ แล้วคำตอบที่ได้ต้องเป็นตัวตั้งคือ สามพันสองร้อยสิบสี่ นั่นเอง นี่ อืม เรามาสรุปกันดีกว่านะ นั่นคือถ้าเรารู้ว่าโจทย์เป็นตัวตั้งรวมกับตัวบวกจะเท่ากับผลลัพธ์ ถ้าเราจะมาตรวจคำตอบ ก็คือต้องเอาผลบวกมาลบกับตัวบวกจะเท่ากับตัวตั้งนะครับ อ่า มันมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ ต่อไปเลยนะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ซินีมีเงิน แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซินีเหลือเงินเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ครับ แปดพันห้าร้อยหกสิบ บวกกับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ นะ ก็จะได้เป็น แปดพันห้าร้อยหกสิบ ตั้ง ลบกับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่า ลองลบดูซิเด็กๆ ได้เท่าไหร่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครับ เนาะ ถูกต้อง อ่า คุณครูเรียก แปดพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย เป็นตัวตั้งเหมือนเดิม และ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นตัวลบนะ สุดท้ายครับ ผลลัพธ์ ครูเรียกอีกแบบหนึ่งว่าผลลบนะครับ อืม เพราะฉะนั้น ซินีเหลือเงิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ะ เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่า อืม นี่ ตรวจคำตอบเราจะเห็นได้ว่า โจทย์เนี่ยมันนำมาลบกัน ถ้าเราจะตรวจคำตอบเราต้องนำมาบวกกัน โอเคไหม ก็จะได้เป็น นี่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เรียกว่าผลลบ นำมารวมกับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้เรียกว่าตัว ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เรียกว่าตัวลบ ต่อไปนะ จะได้ตัวนี้ครับ คำตอบที่ได้คือ แปดพันห้าร้อยหกสิบ เป็นคำตอบนี้ก็คือเป็นของตัวตั้ง อ่า ถ้าเรารวมกันแล้วได้คำตอบเป็นของตัวตั้งแบบนี้ แสดงว่าคำตอบของซีนีเหลือเงิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ถูกต้อง โอเคไหม อ่ะ มาสรุปกันนิดนึง นั่นคือตัวตั้งลบกับตัวลบจะเท่ากับผลลบ ถ้าเราอยากตรวจคำตอบหรือดูความสัมพันธ์ของมัน ก็จะได้เป็นผลลบ บวกกับตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งครับ โอเคไหม อ่า ต่อไปนะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะอ่ามาสรุปเรื่องการบวกกันก่อนนะ ถ้ามีผลรวมสองจำนวนรวมกันใดๆเนี่ย มันจะเท่ากับตัวตั้งบวกกับตัวบวก เห็นไหม หรือถ้าเป็นการลบก็จะเป็นผลลบของสองจำนวนใดๆ เมื่อบวกกันตัวลบจะเท่ากับตัว ตั้งครับ โอเคไหม ก็คือการสลับที่จากรูปเมื่อกี้นั่นแหละครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับการเรียนวันนี้ คุณครูหวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ